ครับก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมเถียงนาวีดีโอก็สิพาทุกท่านมา ทำการเก็บกับดักนะครับ สำหรับ ที่ผมดักไว้ เมื่อก่อนครับ เมื่อวานมาเก็บได้ หนูไป สองตัวนะครับแต่ว่าบ่ได้เก็บกับดักนะครับใส่ไว้ยี่สิบหลังนะครับ เนื่องจากว่ามันสวยครับเมื่อวานครับ ต้องไปเฮ็ดงานเนาะครับเนาะก็เฮ็ดให้ผม บ่ได้เก็บกับดักกลับไปนำนะครับ ก็สิเป็น มื้อนี้นะครับตอนเช้าเราสิมาเก็บกันนะครับเป็นวันหยุดแล้วครับ เตรียมกลับบ้านสงกรานต์แล้วครับผม ก็ต้องมาเก็บกับดัก ไปก่อนครับ ก็เหยื่อมันก็ยังมีอยู่หลายหลังอยู่นะครับ เอ่อคือเหยื่อมันบ่เบิดนะครับ เราก็สิมาเก็บมื้อนี้นะครับ นี่หลังหนึ่งครับ นี่ก็บ่ถูกนะครับ ก็ใส่ขามมือขามคืนเลยครับอันนี้ หนึ่งวันสองคืนครับสำหรับถ้าใส่ถิ่มไว้นะครับ นี่ก็ฮอยกัดอ้อยเมื่อคืนสดๆครับนี่ ฮอยหนูกัดอ้อยครับ ขี่ใหม่ๆนะครับนี่ เครื่องไม้นี่ เดี๋ยวสิมาลองอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ สั่งเหยื่อนะครับจากเอ่อ สมาชิก ยูทูบเบอร์คือกันเนี่ยนะครับ เดี๋ยวนี่ก็เบิ่งฮอยหนูกัดอ้อยก่อนครับเมื่อคืนนี้ครับ สั่งเหยื่อเอ่อจากสมาชิกยูทูบเบอร์ของเราครับเป็น เหยื่อของ เหยื่อง่อมแง้มครับ เบียร์ง่อมแง้มผมสั่งมาแล้วนะครับ ก็รอการจัดส่งอยู่ครับ เดี๋ยวเราสิมาลองเบิ่งกันครับสำหรับ เหยื่อง่อมแง้มนะครับเออนี่ย่างยากครับเนี่ยครับหนูกัดอ้อยเมื่อคืนมุนเบิดครับ เนี่ย เห็นเขาว่า หมายว่าอ้อยต้องเป็นเหยื่อง่อมแง้มครับเดี๋ยวจะลองครับ ว่าผมใส่ ข้าวคลุกผสมไว้มันบ่บ่กินนะครับนี่ บ่ติดครับ เพราะว่าเพราะว่าเหยื่อง่อมแง้มมันติดดีนะครับ ผมก็ได้เบิ่งคลิปติดตามคือกันล่ะครับ ก็ยังเห็นหลายคลิปอยู่ครับก็ค่อนข้างที่จะ ใช้ได้นะครับเหยื่อง่อมแง้ม ก็ฝาก เช็คเบิ่งนะครับ เป็นจั่งใดผู้ใดได้ผลดีบ่ดีจั่งใดก็เราต้องมาลองเบิ่งกันครับ ส่วนมื้อแลงผมก็สิไปดัก เป็นหมายคลองนะครับมื้อนี้ก็มาเก็บกันครับ โอ้ยย่างยากคักครับนี่ อ้อยมันสูงครับ ขอขออภัยภาพสั่นครับเดี๋ยวเราสิปรับปรุงกันอีกทีหลังนะครับ ก็บ่ถืกนะครับ เป็นการดักไว้สองมื้อแล้วครับ ถึงจะมีเวลามาเก็บนะครับ ตอนนี้ก็สวยแล้วนะครับก็เจ็ดโมง โดยประมาณครับนี่ ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วครับ ก็จะได้กลับบ้านกลับช่องแล้วครับหยุดหลายมื้อครับหยุดยาวครับสำหรับสงกรานต์ ช่วงนี้ครับ เจ็ดแปดมื้อหมดแล้วครับ ก็บ่ตินะครับเก็บก่อนครับ แต่ยังมีฮอยหนูอยู่นะครับผมสังเกตเบิ่งแต่ว่า ไอ้ เหยื่อเขามันอาจจะบ่กินนะครับห้ำ หรือว่าเริ่ม บ่ติดนะครับ เราก็จะลองเปลี่ยนเหยื่อนะครับ ผมสั่งเหยื่อไปแล้วอย่างที่แจ้งครับเหยื่องอมแงมสั่งไปได้ เมื่อวานนี้ครับ ก็ก็ต้องรอผลนะครับ เนี่ยครับมันจะมีแต่ฮอยกัดนะครับเละเลยครับเมื่อคืนนี่ ฮอยมานั่งกัดอ้อยนะครับ แต่บ่เขาเนี่ยเขาคุกนะครับนี่นะครับ ต้องฮอยหนูนะครับนี่ เอฟ ซี ฮอยหนูขึ้นมากัดนะครับ เดี๋ยวเจอเหยื่อเหยื่อเอ่อสูตรใหม่ครับสำหรับเหยื่องอมแงมเดี๋ยวผมก็สิลองโปรโมทให้เบิ่งนะครับแล้วมาโดยโดยการมาทดลองปลานี่ล่ะนะครับตอนนี้ผมก็เก็บกับดักก่อนครับ ครับก็ยี่สิบกว่าหลังเอ้ยยี่สิบหลังโดยประมาณนะครับ ก็เก็บได้ประมาณจัก สิบกว่าหลังนะครับ ก็ผลก็คือบ่ถืกนะครับสำหรับ หมายนี้นะครับผมก็ สิเก็บต่อครับเหลือบ่กี่หลังแล้วครับ เราใส่ถิ่มไว้ สองคืนแล้วนะครับบ่ได้มาเติมเหยื่อนะครับ เพราะว่าก็อย่างที่บอกครับ เก็บบ่ทันครับตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เฮ็ดให้ต้องมาเก็บเช้านี้ครับ เก็บตกนะครับมาเก็บกับดักคืน ก็บาง หมายก็ฝนอาจสิเริ่มตกแล้วเนาะครับเนาะก็อาจจะบ่ได้ดักนะครับ แต่ทางนี้มันก็เริ่มมีฝนคือกันครับแต่ว่าก็ ตกบ่แรงปานใดนะครับ พอมันแห้งเราก็มาดัก โอ้ยย่างยากคักนะครับต้องข้ามต้นอ้อยต้นหยังนะครับ นั่นนี่ก็บ่ถูกนะครับ บ่หมานเนาะครับมื้อนี้เนาะสิเป็น ตัวได้ปิ้งบ่เนาะมื้อนี้ หลังนี้เชือกตึงครับ หลังนี้เชือกตึงครับ อุ๊ยมีตัวนะครับข้างในนะครับ นี่ครับเชือกตึงครับนี่ผมแก้เชือกก่อน เชือกเอายากครับ นี่ หนูนะครับ ต้องสั้นจังหน่อยขออภัยครับ มาพันเหนือได้นี่ ดิ้นมาจนพันเนี่ยครับ อืม เรียบร้อยครับ นี่นะครับ หนูพุกไม้ป่าอ้อยนะครับนี่ สำหรับ มีห้อยหนูมาควัด อยู่นะครับควัดกินเงาอ้อยครับแล้วก็เฮากระดักไว้ตรงเงาอ้อยนี่แหละครับ ก็หนึ่งแต้มครับ เหลืออยู่กับดักประมาณจากหกหลังเนี่ยครับเดี๋ยวเบิกต่อครับ อ้อยลมครับครับผมเนี่ยผมยางยากนะครับเดี๋ยวผม ก็จะหยุดภาพไปน้ำครับเพื่อบ่ให้ ภาพสะเทือนแล้วก็เสียเวลานะครับเนาะขออนุญาตจักหน่อย อืมครับไปย่างกันต่อครับ ดักหนูไม้ป่าอ้อยนะครับ เหยื่อเขาอันนี้เป็นเหยื่อห้ำผสมกับ ข้าวโพดนะครับแล้วก็มี ข้าวสารอยู่หน่อยนึงครับ แต่บ่ถือเก็บก่อนครับ เอฟซีก็สามารถแนะเหยื่อได้นะครับ เอาเหยื่อได้ดีนะครับ ถือบ่ถือดีบ่ดีได้เสียมา รีวิวให้กันเบิ่งครับ ก็มีหลายท่านแนะนำให้ ว่า ใส่ หอยเชอรี่นะครับก็ยังบ่ได้ใส่ครับอันนี้หลังนี้ดึงอีกแล้วนะครับ เชือกตึงนะครับนี่ อันนี้เชือก ใส่ไปนี่นะครับตึงไปข้างในนะครับ อยู่บ่อยู่บ่รู้นะครับ อืม เป็นห้อย ดึงซื่อนะครับบ่ติดนะครับ ขนหนูกับบ่มีนะครับ น่าจะเป็นการ ลั่น ฟรีๆครับลั่นแบบ หนูซิ่งหนูหยังหรือว่าลั่นบ่โดนตัวหนูนะครับ พ่อครับบ่ถึง เบื้องหลังต่อไปครับ อืมก็ บ่ถึงนะครับ เหลืออีกหลังเดียวครับ หลังนี้ลั่นนะครับ นี่นะครับ ลั่น ลั่นแต่ว่าบ่ติด ฮอยหนูมาขวดอยู่ปากรูอยู่ครับข้างใน หนูมาขวดอยู่ปากรูแต่ว่าก็แล้วของเรามันลั่น แต่บ่มีฮอยขนนะครับ ก็อาจจะเป็น หนูซิ่งหรือเปล่าครับ ครับก็จบเรียบร้อยครับสำหรับมื้อนี้ก็ได้หนูตัวหนึ่งนะครับ สำหรับหมายเก็บตกหมายป่าอ้อยนะครับ เดี๋ยวเตรียมเก็บกับดักไปดักอยู่ ไอ้หม้องใหม่ครับสำหรับมื้อหน้านะครับ เอ่อบ่ได้มาเติมเหยื่อไว้ครับเมื่อวานเป็นการมาเก็บกับดักเนื่องจากปลาเมื่อก่อนเก็บบ่ทันครับ ก็บ่เป็นหยังครับก็ได้ตัวหนึ่งก็ถือว่าได้ปิ้งครับสำหรับมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันรีวิวเหยื่อใน รอบหน้านะครับฝากกดติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมครับ ก็สวัสดีครับ